ถ้าคุณนะครับกำลังมองหา Notebook ที่มาพร้อมกับดีไซน์พรีเมียม พกพาสะดวก มาพร้อมกับขุมพลังที่สามารถทำกราฟิกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือคำตอบครับ ZenBook UX 533สำหรับ ZenBook ตัวนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีก่อนนะครับในงาน CES นะครับซึ่งตัวที่เราได้มาเป็นตัวที่ท็อปสุดแล้วนะครับเป็นหน้าจอ 15 นิ้ว แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวรองลงมาในซีรีส์นี้นั่นก็คือ UX 433 หน้าจอ 14 นิ้ว และ UX 333 หน้าจอ 13 นิ้ว ASUS ZenBook รุ่นนี้นะครับยังคงเอกลักษณ์ความเป็น ZenBook นั่นก็คือดีไซน์ที่บางเบาพกพาสะดวกและวัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุระดับพรีเมียม ลวดลายบนฝาหลังนั้นนะครับจะเป็นลาย hairbrush แบบวงกลมตามเอกลักษณ์ของเซนเลยนะครับเหมือนกับหยดน้ำและวัสดุของฝาหลังเนี่ยก็เป็นโลหะด้วยนะครับส่วนโลโก้ในรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับสี rose gold ฝาพับรุ่นนี้นะครับก็ยังคงใช้ ErgoLift นะครับเหมือนกับหลายๆรุ่นที่เปิดตัวก่อนหน้านี้จากทาง ASUS นอกจากฝาหลังแล้วนะครับบริเวณอื่นๆของตัวเครื่องทั้งบริเวณที่วางมือเนี่ยรวมไปถึงบริเวณใต้เครื่องก็ใช้อลูมิเนียมเป็นวัสดุหลักด้วยหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่มาพร้อมกับ ZenBook ตัวนี้นั่นก็คือแถบสี rose gold บริเวณนี้เลยนะครับซึ่งมีทั้งในตัว 14 นิ้วและก็ตัว 13 นิ้วด้วย คีย์บอร์ดที่ให้มานะครับจะเป็นสีเงินสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะครับจะเห็นได้ว่าสังเกตบริเวณนี้นะครับมันจะมีปุ่มตัวเลขมาให้ด้วยดังนั้นนะครับชุดปุ่มที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยก็จะถูกเบียดพื้นที่เข้ามานะครับเมื่อเราพิมพ์นะฮะสังเกตได้ว่ามันจะแคบลงนะครับทำให้เราเวลาพิมพ์เนี่ยจากทดลองใช้เมื่อสักครู่นี้มีความผิดพลาดอยู่พอสมควรเลยแต่ใครที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวในช่วงแรกสักนิดนึงครับปุ่มฟังก์ชันล็อกนะครับก็ยังถูกใส่มาเหมือนเดิมนะครับการใช้งานก็ตามนี้เลยนะครับมีบอกอยู่ส่วนตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับไฟ backlit ได้ 3 ระดับด้วย แน่นอนนะครับ ASUS เนี่ยยังคงใช้ขอบจอแบบ Slim Bezel นะครับขอบจอบางนั่นเองและที่สำคัญถึงแม้ว่าขอบจอจะบางก็ยังสามารถมีกล้องเว็บแคมอยู่บริเวณด้านบนได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ พอร์ตที่ให้มานะครับบริเวณขวามือของตัวเครื่องนะครับก็จะมี DC in HDMI นะครับ USB 3.1 USB Type C 2 ตัวนี้เนี่ยเป็น Gen 2 นะครับแต่ USB Type C เนี่ยสามารถใช้เป็น Display Port ได้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นสล็อต SD card และไฟแสดงสถานะของตัวเครื่องทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี Audio Jack นะครับขนาด 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็มี USB แบบ Super Speed มาให้ 1 ช่องนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในกล่องนะครับยังให้ USB to LAN มาอีก 1 เส้นด้วยนะครับอ่ะสำหรับพอร์ตโดยรอบที่ให้มานะครับมุมมองของโอ๊ตนะก็ถือว่าแบบชนิดต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาเกือบครบเลยนะครับส่วน speed เนี่ยก็ให้มาเกือบสูงสุดในตลาดแล้วนะครับขาด Thunderbolt ไปเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะฮะนอกจากนี้แล้วสังเกตดีๆเมื่อกี้นะครับมันจะมีสล็อต SD card มาให้ด้วยนะครับก็เชื่อว่า Notebook เครื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น Notebook แฟชั่นแล้วนะครับใครที่ชอบถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็จะสามารถทำงานร่วมกับ Notebook เครื่องนี้ได้ครับ ใต้เครื่องนะครับก็วัสดุที่ใช้เป็นอลูมิเนียมเหมือนที่บอกไปนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นชิ้นเดียวนะครับแต่มันจะแยกกับตัวเครื่องด้านบนนะครับเห็นว่าจะมีรอยต่อนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งของลำโพง 2 จุดนะครับลำโพงเป็นของ Harman Kardon ด้วย ตรงนี้เป็นช่องสำหรับดูดอากาศเพื่อระบายความร้อนภายใน และตัวนี้มาพร้อมกับ Windows ด้วยนะครับส่วน Rubber Feet ให้มามีทั้งหมด 4 จุดนะครับแต่วัสดุที่ใช้ทำ Rubber Feet นั้นเนี่ยจะไม่ได้หนึบมากนะครับว่าจะลองพลิกให้ดู เมื่อเราพลิกกลับมาแล้วเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับถ้าดันเนี่ยมันจะสามารถเลื่อนได้ด้วยเรื่องการระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับจะดูดอากาศเข้าบริเวณใต้เครื่องที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ที่มีช่องนะครับรวมไปถึงช่องบริเวณนี้ด้วยนะครับจะเป็นการดูดอากาศเข้าไปภายในและระบายออกที่ช่องนี้และช่องด้านข้างบริเวณนี้ครับ สำหรับ ZenBook รุ่นนี้นะครับหนักเพียง 1.6 นิดๆนะฮะ 1.6 กิโลกรัมนิดๆก็ถือว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับรวมกับอะแดปเตอร์ที่ให้มาตัวนี้เลยนะครับหนักอีก 3 ขีดตีกลมๆพก 2 อย่างรวมกันเนี่ยก็หนักประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับอะแดปเตอร์ที่ให้มาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับมันจะมี 2 เส้นแบบนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับส่วนตัวนะครับโอ๊ตมองว่าถ้าพกพาไปข้างนอกเนี่ยมันจะไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากมันจะดูลุ่มล่ามมันดูรุงรังนิดนึงนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าใจได้นะครับเพราะเมื่อโอ๊ตคำนวณกำลังไฟดูแล้วนะครับ output เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 วัตต์นะครับส่วน input เนี่ยก็สูงถึง 330 วัตต์นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเหตุผลของมันก็คือมันมีชิปกราฟิกแยกด้วยก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการถนอมอะแดปเตอร์เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ หน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับความละเอียดที่ Full HD นะครับแล้วก็แสดงขอบเขตสี sRGB ถึง 100% ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะหน้าจอเนี่ยที่โอชอบมากๆเลยก็คือเป็นกระจกนะครับถึงแม้ว่าจะมี reflect นะครับแต่ก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็สีสันที่ให้เนี่ยก็ถือว่ามีความสดใสนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเรื่องความละเอียดของหน้าจอกัน Resolution ของหน้าจอตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Full HD นะครับแต่ว่าการแสดงผลเนี่ยถือว่าทำได้โอเคมากๆเลยนะครับต่อไปเรามาดู detail เรื่อง skin tone กันหน่อยไหมครับโอเคกับคุณผู้หญิง2คนนี้นะฮะ เอาล่ะ คุณ2คนนี้นะครับก็อยู่กับเรามาหลายคลิปหลายตัวแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าพออยู่บนหน้าจอนี้เนี่ยเขาดูสดใสสมจริงมากๆเลยนะครับ detail ภายในภาพเนี่ยนะฮะของคุณผู้หญิงทั้งสองคนนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสีเข้มเนี่ยก็สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้นะครับถือว่า skin tone ถือว่าให้ผ่านนะครับว่าสดใสดู bright ดีนะครับต่อไปมาดูด้านกราฟิกกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อเราเลื่อนมาดูสีสันตรงนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าการไล่เฉดสีนะครับก็ แสดงให้เห็นความแตกต่างแต่ละเฉดนะครับสีดำนะครับแล้วก็ไล่ไปสีเทาอ่อนลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำให้เราเห็นความแตกต่างของสีได้อย่างชัดเจนนะครับรวมไปถึงสีสันสดใสบริเวณนี้นะครับก็แสดงผลได้ค่อนข้างโอเคเลยด้วยความที่เป็น sRGB 100% ด้วยนั่นแหละนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับแสงและเงานะครับของวัตถุนะครับจะเห็นว่ามีความสดใสสมจริงมากๆเลยถ้าหน้าจอตัวนี้เนี่ยเทียบในระดับของโน้ตบุ๊กที่วางจำหน่ายในตลาดณขณะนี้นะครับถือว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลยครับ สเปคคร่าวๆนะครับ Intel Core i7 M8565U นั่นเองนะครับ รหัสนี้จะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะครับ Base Clock อยู่ที่ 1.8 GHz Boost Clock สูงสุดได้ที่ 4.6 GHz นะครับ ตัวนี้ 4 Core 8 Thread ด้วยนะครับ Memory ที่ให้มา 16 GB เต็มๆเลย ส่วน SPD นั้นเนี่ยให้มา 2 สล็อต แต่ยังไม่สามารถดู detail ได้นะครับสำหรับชิปกราฟิกนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอแยกอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เป็น NVIDIA GeForce GTX 1050 with Max-Q นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น GDDR5 Hynix นะครับ 2 GB ครับ สำหรับ Storage ที่ให้มานะครับ เป็นของ WD PCSN 520 นะครับ ความจุที่ 512 GB นะครับเป็น NVMe ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น 3D NAND นะฮะ ส่วนความเร็วการอ่านการเขียนนั้นเนี่ยแบบสุ่มนะครับ ความเร็วการอ่านทำได้ที่ 1,741.2 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วการเขียนทำได้ที่ 1,444.2 เมกะไบต์ต่อวินาที ถือว่าทำได้ความเร็วในระดับกลางๆ ไม่น่าเกลียดครับถ้าแน่อยากรู้เรื่องการเชื่อมต่อไร้สายใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz ด้วยนะครับ มาตรฐาน AC Dual Band นะครับระดับกิกะบิตกันเลย ส่วนการเชื่อมต่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าต่างๆ นานาเนี่ยก็สามารถหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ASUS นะครับผลการทดสอบ Benchmark ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับ PC Mark 10 นั้นเนี่ยทำได้คะแนนที่ 3,620 คะแนนนะครับ ผิดคาดไปนิดนึงตอนแรกตั้งไว้ที่ 3,700 เนอะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ส่วน 3D Mark เนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับ Time Spy ทำได้ที่ 1,753 คะแนน ส่วน Fire Strike เนี่ยทำได้ที่ 5,155 คะแนนนะครับ ก็เป็นไปตามคาดเลยสำหรับGTX 1050 Max-Q เขาให้ถึง GTX 1050 Max-Q มานะครับ จะไม่ทดสอบเรื่องกราฟิกเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ครั้งนี้เราจะทำการทดสอบนะครับ ผ่านโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC 2019 นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอ footage นะครับ ความละเอียดของ footage นะครับ อยู่ที่Full HD นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะ การวางไทม์ไลน์นะครับ เมื่อเรา preview ต่างๆเนี่ย preview footage กันก่อน ก่อนวางไทม์ไลน์จะ preview footage กันก่อนนะครับ ซึ่งการ เปิดขึ้นมาดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถเล่นได้อย่าง smooth เลยนะครับ ลากลงมาในไทม์ไลน์ปุ๊บเห็นไหมตรงส่วนของไทม์ไลน์นะครับ จะมีแถบสีเหลืองตรงนั้นเนี่ยเป็นการ render ผ่านตัวชิปกราฟิกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวPremiere Pro จะรู้ว่าถ้าเกิดมันยังไม่ render จะเป็นแถบสีแดงนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานจริงนะครับ footage นี้เนี่ยถ่ายกันสดๆนะครับตัดกันสดๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันคือ ZenBook ตัวนี้นั่นแหละนะครับ เป็น footage ตัวนี้เลย โอเค เมื่อเราเรียง footage เป็นที่พอใจของเราแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลอง grading สีดูนะฮะ ตอนนี้เราจะทำการ grading footage นะ สีนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ การ grading นะครับ ตอนนี้นะครับ มือตัดของเรากำลัง grading อยู่ให้เห็นกันชัดๆไปเลยเห็นไหมสีมีความแตกต่างกันนะครับ ตามที่เห็นในภาพ Grading แล้วดูดีขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการ Export ไฟล์ออกมานะครับ ตอนนี้เราใช้ format H264 นะครับ เลือกเป็น YouTube 1080 นะครับ Full HD นั่นแหละนะครับ frame rate อยู่ที่ 50 ภาพต่อวินาทีนะครับ bitrate เนี่ยนะครับ เราจะตั้งค่า bitrate ที่ประมาณ 30 แล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับขนาดไฟล์ที่เรา Export ออกมาเนี่ยอยู่ที่ 55 เมกะไบต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปมาลุ้นกันว่า ระยะเวลาที่ใช้จะเท่าไหร่ครับ ว้าว รวดเร็ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Export ไฟล์นะครับ เรามาดูไฟล์ที่ได้กันหน่อยไหมว่า คุณภาพเป็นยังไงเนาะนี่นะครับ นี่คือหน้าตาของไฟล์ที่เรา Export ออกมานะครับ ถือว่าทำงานได้โอเคเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ZenBook UX533F เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาทดสอบการเล่นเกม PUBG กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราปรับกราฟิกอยู่ที่ระดับ Medium นะครับ การเล่นตอนนี้ยังไม่บวกนะครับ จะเห็นได้ว่า CPU ทำงานอยู่ที่ 90% เลยนะครับ โอ้ 99% เลยนะ มันแกว่งๆนะฮะ 90-99% ประมาณนี้นะครับ ส่วน CPU เนี่ยก็ถือว่าวิ่งสบายๆนะครับสำหรับ CPU โอ๊ตไม่ห่วงเลยนะครับสำหรับเรื่องความ smooth นั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้บวกอะไรนะฮะ การที่เราฟาร์มของนะครับ เดินไปเดินมาอะไรเงี้ย ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ
我跑路了，人家捡到枪了，
ปรับมุมกล้องต่างๆ ไปซ้ายไปขวาเนี่ยนะฮะ
我就他妈一把小手枪，我操！
ก็ทำได้โอเคเลยนะครับ ยังไม่เกิดอาการหน่วงหรือว่ากระตุกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินฟาร์มของเสร็จเราจะลองไปบวกดูไหมลองยิงลองอะไรอย่างงี้ไหม ว่ามันจะยังไงนะ ส่วนตัวต้องขออธิบายก่อนนะครับ โอ๊ตจะไม่เล่น PUBG ที่เป็น PC สักเท่าไหร่นักนะครับ
那你溜呗，还寻思啥呢？
ส่วนใหญ่จะเล่นเป็น PUBG Mobile นะ
已经跑了。
ก็ถ้าเกิด อ่อนแอไปนิดนึงก็อย่ามาว่ากันนะฮะ อันนี้ลองเล็งให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะอุ๊ย และแล้วก็ล้มนะฮะ
4 号。
สรุปอีกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม PUBG กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ตามที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับกราฟิกที่แนะนำเนี่ยก็คือปรับมาที่ระดับ medium นั่นเองนะครับแต่ใครต้องการปรับระดับ High เนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับแต่ frame rate เนี่ยก็จะถูกลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 45 เท่านั้นเองนะครับส่วนการระบายความร้อนขณะเล่นเกมนะครับถือว่าทำได้โอเคนะแต่ว่ามีเสียงให้ได้ยินนะครับทุกคนเงียบๆเดี๋ยวจะเอาให้ฟัง นี่นะฮะ พัดลมก็ถือว่ามีเสียงอยู่นะครับก็ทำงานอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เพราะเรายังอยู่ในเกมนะครับ ส่วน Overwatch นะครับโอทดสอบอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยสบายหายห่วงโอเล่นแบบลื่นๆเลยครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูความร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อเล่นเกมกันสำหรับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าจุดแดงๆตรงนี้นะครับจะเป็นการแผ่จากตรงกึ่งกลางแล้วออกไปตรงช่องที่เป็นช่องระบายความร้อนที่บอกไปตอนต้นเลยนะครับตรงกลางนี้ก็จะมีสัมผัสที่อุ่นๆนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 40 องศาได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ร้อนมากๆเลยก็ตรงบริเวณนี้เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 43 40 ประมาณเนี้ย 40 กว่าๆนะครับองศาเลยเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นช่องที่ระบายลมร้อนออกมานั่นเองนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะบริเวณจุดนี้เลยนะครับก็อยู่ที่ 49 นะครับจริงๆมันแตะ 50 เลยด้วยซ้ำนะครับตรงบริเวณนี้เห็นไหม50 นะฮะก็ร้อนๆด้วยการเป็นกระจุกตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปตรงนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจุดของชิปกราฟิกนั่นแหละนะครับก็เป็นจุดที่ร้อนแล้วก็ระบายออกบริเวณด้านข้างทั้งสองช่องนั่นเองนะครับส่วนบริเวณอื่นนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่พักมือนะครับก็ถือว่าความร้อนเนี่ย อุ่นๆไหมมันก็ไม่อุ่นนะมันถือว่าทำ คือไม่ความร้อนไม่ได้แผ่จากจุดนี้ลงมานะครับการวางมือเนี่ยถือว่าสบายๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 30 20 ปลายๆประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าสบายๆเลยครับสำหรับที่พักมือนะครับ สรุปกันหน่อยนะครับสำหรับ ZenBook ที่เปิดตัวต้นปีแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง Notebook นะครับเป็นแฟชั่น Notebook ด้วยนะที่มีความบางเบาพกพาสะดวกนะครับถึงแม้ว่าจะมาพร้อมกับ i7 รหัส U ก็ตามนะครับแต่ก็มีชิปกราฟิกแยกมาให้ด้วยนะครับก็เป็น GTX 1050 Max-Q นั่นเองนะครับเมื่อทำงานร่วมกับหน้าจอนะครับที่เป็นsRGB 100% นะฮะแสดงผล sRGB 100% นะฮะการทำงานด้านกราฟิกเนี่ยถือว่าสามารถทำได้นะครับอย่างที่เราทดสอบไปนะครับก็เป็น Adobe Premiere Pro การตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับมีการเกรดสีด้วยนะในตัวอย่างนะครับก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลยการ render ต่างๆนะครับก็ smooth ตามที่เห็นเลยนะครับส่วนด้านภาพนิ่งนะอื่นๆที่จะเอาไปทำงานต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะการตรวจสอบค่าสีที่มีความแม่นยำเนี่ยถือว่าก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะครับสามารถทำได้นะครับนอกจากนี้เขาไม่ได้ mention มานะครับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมได้แต่เราก็ไม่พลาดที่จะทดสอบให้ดูอย่าง PUBG ที่ทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถเล่นได้ก็ยังย้ำนะว่าปรับ medium ละกันนะจะโอเคสุดนะครับ เรื่องการระบายความร้อนขณะเล่นเกมนะครับทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบานะครับมาพร้อมกับ Max-Q นะมันก็นิดนึงเรื่องการระบายความร้อนนะครับและเป็นรหัส U ด้วยนะว่าจริงๆแล้วโน้ตบุ๊ก gaming นะครับมันต้องเป็นรหัส H นะครับนอกจากจะเป็น AMD เท่านั้นนะฮะที่ใช้รหัส U ด้วยนะครับอ่ะโดยรวมๆถือว่ามีความครบเครื่องนะครับทำงานได้พกพาสะดวกแล้วก็เล่นเกมด้วยเวลาเบื่อๆนะครับและยังไงนะครับช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับฝุ่นละอองมันเกินค่ามาตรฐานไปมากจริงๆโอ๊ตเนี่ยก็เจ็บคอแล้วเจ็บคออีกนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยโอ๊ตกับ Overclock Zone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ Overclock Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ